สวัสดีครับท่านผู้ชมเอามือนี้ออกออกลายแล้วครับ กับหมายเป็นหมายขั้นคู่ขั้นคล้องนะครับ ขั้นบอน้ำเพิ่น มากับบ่วงดีเลยครับ มาประมาณร้อยหนึ่งร้อยนิดๆพาเบิ้งหมายครับน้องไปเบิ้งหมายกันครับ หมายก็ยังหนูน้ำอยู่นะครับห้อยตีนห้อยตีนไงเลยบ่ ห้อยตีนอเจาะแจะดีขนาดเลยครับ ยางเราเลาะริมน้ำครับ ตัวนี้ก็คือใส่ริมน้ำนี่ครับตอนนี้ เพราะฝนตก ฝนตกแล้วก็มันก็เลยมีน้ำขังเพิ่นปะไปนะครับ การใส่หนูก็เลยต้องใส่ตีนตีนน้ำไปก่อนเพราะว่ามันหาเลาะกินแถวน้ำนี่แหละ ใส่หลายแล้วเติมแล้วครับตอนนี้ก็มืออื่นเสาจังค่อยมายามน้ำกันพี่น้อง กลางคืนบ่ได้เขาครับผมเพราะว่า มันไกลบ้านหน่อยนึงก็เลย อากาศก็เย็นๆก็บ่จากมาครับเอาจังได้กลับมาอื่นเสาจังค่อยเจอกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับหมายครับเลี้ยวหนูเรียนเข่าป้าหญ้าป้าเฟี้ยงเขาตัวติดตัวแดงครับหมอ ใส่มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับเอา พาพี่น้องมายามหนูมาสู่หนูน้ำกันครับพี่น้องปะเนี่ย ผมว่ามันแก่งแก่งก่อนครับเพราะว่า สองสามคลิปประหารมันมันเหงือดครับผม ได้ภาพมาสวยปานใดจะได้กับคลิปนี้กะ แต่มันแก่งแก่งน้อยๆก่อน เอาใส่หนาไฟเป็นประโยชน์ครับ ไปสภาพพี่น้องไปยามแล้วพี่น้องไปไปกันเลยครับ จะยามกันครับพี่น้อง ที่มีตัวต่ำตัวแลนบ่ กับเช้านี้ อันนี้ รถบ่น้อหน่อยเนี่ย โอ้รถได้ยังไงวะ รถเฉยครับ อืม บ่วงคดเบิด โอ้โหเสียของเลยวะ บ่วงผมคดเลย นิ่งครับ อันใดถือจังพอดีไทยเบ้างนะครับผม กับวิวงามมันไทยเบ้างเรื่อยๆนะครับ เห็นหลักยึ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 กครับพี่น้อง เอ้ามีตัวอยู่เว้ย ยังไง เอาเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม ร้อยอีกหนึ่ง นี่ ไม่ใช่ของผม ใช่ปะ ก็ใช่ห้างใช่ปะ ขอเก็บแต้มกันครับผม แต้มเราก็ไปต่อกัน นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลักพันพันพี่น้องเอา หลักพันพันก็อยู่ดีครับ อุ้ยตัวนี้หนูพุกครับผม อืมเรียบร้อยดีครับผม โอ้พันไหมปื๊ดกัดกูซะเนาะ หนูพุกครับหนูพุก ขออนุญาตเก็บก่อนครับผมหนูพุกเล่นออกจากป่า ถึกบ่วงพอดีเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ตัวนี้ติดนิ่งๆครับผมตัวนี้ โอ้นั่งก็จอเลยครับอ๋อ มีตัวอยู่ นี่ไม่เข้าเลย ไม่เข้าหนึ่งตัวไป แล้วขอเก็บแต้มครับผมไปกันต่อ อืมเดี๋ยวทั้งสองหลังเลยพี่น้อง อยู่ว่าเอาอยู่ครับอยู่อยู่ อยู่สองหลัง อยู่ตัวเดียว ตัวนี้ ขอเก็บแต้มก่อนครับ อ่าเรียบร้อยโอ้ยลูกหนูครับ ลูกหนู ตัวนี้ไม่ดีด บ่วงตัวนี้ก็หายว่ะ พี่น้องบ่วงตัวนี้หายว่ะ ผมใส่มันหนีอันนึงเด้ นี่นี่ห้อยใส่ครับ หญ้าขาดขาดเอาไปใส่น้ำบ่นี่ ตัวนี้บ่ถือ เอาผมไปกันต่อครับผม อย่างจุดนี้ครับผมมีมีตัวปะ เห็นอ๋อนี่บ้องผมนี่เจอแล้ว ตรงนี้ไม่ติดครับ ตรงนี้ก็ไม่ดีดไม่เด้งผมก็บอกออกมาถูกไหม มันใหญ่อย่างนี้แต่ว่า ผมเก็บบ่วงไปด้วยนะครับ นั่นก็บดีครับน้องนี่ดีดอยู่แต่ อยู่ปะ ดีดบ่อยู่พี่น้อง หนูไปตั้งไหนปะ อืมดีดบ่อยู่ครับ กิ้งแต่หนูเท่านี้ไหม ดีดไม่อยู่ จะอยู่หลังไหนจะอยู่ข้างบนก่อนครับผม ลักลบลมครับนี่อยู่นี่ครับอยู่นี่เอง น้องแดงขางคู่น้ำครับ ตายแล้วบ่ โอ้ยตายข้าน้ำครับผม เอามีตัวอยู่ โอเคครับไปทางผลต่อ หลักเอียงเอียงพี่น้อง มาลุ้นสิมันจะเข้าไหมหลักเอียงเอียง โอ้ยผมปักเอียงเอียงครับ โอ้ย หลังนี้ก็เป็นสิวะ ขาดจนได้ครับ โอ้ ขาดได้ครับ นี่ขาดปะ พูดละ หุ่นเดียวๆครับ ขาดเรียบร้อยดี โอเคครับไปกันต่อครับผม พลาดตรงนี้ ไปทางโน้นต่อ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้ามา สู้พี่น้องเบิ้งครับ น้องนี่ก็หลุด ดีดแต่หลุด นี่โอ้ย น้องนี่อยู่ปะดีดแต่หลุดกันอีกอะ หนูหน่อย บางที่มันนางต่ำ นางต่ำบวงครับนางขี้บวงกันเลย ลุดคือกัน นี่มาโดน ไปทางคุณต่อครับผมพี่น้อง นี่ไม่เอา ถ้าพูดห้องแล้วครับพี่น้อง ห้องแล้วห้องแล้ว เดี๋ยว เก็บบ่วงแป๊บนึงครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอ้หนึ่งตัว สองตัว สามตัวแม่งถึกเลี้ยงหลังเลยพี่น้องมาเนี่ย สามตัวเลี้ยงเลยครับ ตัวนี้ตายเลยหอยข้อเลยนี่โอ้ย ภาพไม่สวยนะครับเดี๋ยว จับภาพไปทางอื่นก่อนอขอเก็บแต้มนะครับผม สามตัวครับ เก็บแต้มก่อนครับผม อืมยางตึงๆครับพี่น้องเอ้าอยู่อยู่เว้ย เฮ้ยหนูพุกพี่น้อง หนูพุกหนูพุก ตึงๆครับพุกโอ้โหพุกสวยด้วย เรียบร้อย อืมบ้านเนี่ย พุกด้วยครับผม เจ๋วครับผม เฮ้ย เอามันนี่หายเหนื่อยแล้วครับ ใส่นี่เหนื่อยมาหายเหนื่อยแล้วครับถือแบบเนี้ย เอาท่านไปลุ้นกันต่อผมไปเก็บขอเก็บแต้มก่อน อ๋อมาอีกแต้มครับผม สุกกองหญ้าอยู่ที่นี่ อึ๊บ ตายเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยเนาะ โอ้ยพันป้าหญ้าเกินไปตายบ่เหลือเลยครับ อึ๊บ สวยๆครับผม เก็บแต้มก่อน อันนี้ก็ดีด ดีดบ่อยู่ครับไม่เป็นไร อันไหนไม่อยู่ก็ปล่อยมันไปก่อน นี่ไม่เข้าเลยครับสอง ขอเก็บแต้มก่อนนะครับ โอเคครับผมเก็บแต้มก่อนแป๊บหนึ่ง สวยๆครับ ไปต่อครับผม เป็นลักเดี๋ยวลมลมครับเมื่อวานนี้รีวิวไว้นี่ละ โอ้พี่น้องมันรถอะไรนี่วะ เสาลมครับ โอ้ยพลาดเลยพี่น้อง นี่หลุด มันเป็นลวดบ่วงดีดนะครับ ดีดเพราะหนูแลนตามปุ๊บมันดีดบักเลย แล้วมันค่ายตัวได้มั้ง เอาพยายามเรื่อยๆครับผมอีก นิดๆน้อยๆเพราะหลายดอกมีตัวได้อีกวะเอาไปเบิ่งกันครับ โอ้เสียดายเลยป่ะ เนาะสองลังนี่เป็นไง มิดครับผมบ่เขาเลย มันใช่ยัดหลังวะ โอเคครับไปกันต่อครับผมพี่น้องอีกนิดหน่อยก็พยายามกันต่อ มาลูกชายมาตกปลาครับ ดีใจปะครับ บวกพอไปยังก็เป็นสิ ขาดตัวนี้เอง ขาดตัวลูก ใส่ปลาคอปืด ลูกชายหลานมาตกปลาคอน้ำครับใส่ลูกชมดู ไม่ เป็นโล่เลยครับตัวเนี้ย ให้ยกขึ้นมาดู ปาดโถเจ้าเจ้าเจ้า เอาผมพยายามหนูต่อครับผมไม่บักงามเลยวะเห็นป่ะ โอเคครับไปกันต่อไปลูกไป
ก็บ่เอาถุงมาให้ใส่
สรุปผลงานเช้านี้ครับผมกับดักบวง ลูกไส้มาตีปลาคอน้ำครับได้ปลา เป็นโล่ไปแล้วครับตัวนี้ เอาจังได้กะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมทางช่องอีสานพาสปอร์ตครับเบิ่มหนาวัง หาอยู่หากินแบบมันๆครับผมได้หนูมือนี้จักโตลูกถุงหนึ่งแปดถุงหนึ่งหาครับ สิบสามตัวครับมือนี้ กับเสานี่ครับสิบสามตัว สวยๆครับสดสดแปดตัวตายอีกหาตัวครับผม จังได้กะ เอฟ ซี ไม่ เอฟ ซี เก่ากะฝากกดไลค์กดติดตามมานั้นนะครับเด้อ ทางช่องอีสานพานสปอร์ตครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์บ่มีคือเพิ่นนะครับเอา ม้วนๆนั่งกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ